สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ หอบ เหนื่อย ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งต้นมะม่วง มอน แล้วก็อีกหลายอย่าง ตัดแต่งหมดเลย เริ่มเห็นกระถางแล้วใช่ป่ะ ตอนแรกรกหมดเลยอ่ะ เหนื่อยดี ต้นไม้สูง อืม มองเห็นมะนงมะนาวแล้ว เห็นกล้วยแล้ว ออกกำลังกายเหนื่อย พริกพริก ได้เห็น ลูกมงลูกหม่อนมั่ง หม่อนเชียงใหม่พี่หนุ่ย โอ้ยทำไมมืดนะ มอมรี่ มอมรี่ขอตัดที่อย่างแอดแต่ขนมช่องเดโชสุอิน เอาตามไปดู ช่องเดโชสุอินน้องหนวดนะจ๊ะทุกคน นี่ก็ตัดแต่ง แล้วก็หมกไว้ตรงเนี้ย เนี่ยหมกไว้ เกลือนเลย โอ้ย ตัดก่อนช่วงนี้ ไม่อยากให้พี่สาวมา ทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆวันละนิดวันละหน่อยก็เอาแล้ว ทำไปทีละนิดทีละหน่อย ไม่ต้อง คือ เราอย่าทำอะไรที่มันเกินกำลังก็พอละ เนี่ยเดี๋ยวเรา เห็นกระถางไหมปกติจะไม่เห็นกระถางพวกนี้นะ เราเอา พอตัดต้นมงต้นไม้ออกเห็นกระถางเลย หมกไว้เป็นปุ๋ยชั้นดี ตัดออก นี่ยังไม่เสร็จ อันนี้ที่เคยตัดหมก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 อะไรมาเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะยุบยุบเมื่อกี้ไปยืนเหยียบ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 ยุบเลย หอบกิน นี่กระถางพวกนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องให้ป๊าป๊าเรามาช่วยยกซะหน่อย เราจะย้าย ออก มองนี้ก็จะย้ายเหมือนกันน่ะ เนี่ยมองเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายเหมือนกัน โอ้โหเหนื่อยดี เหนื่อยมาก ดูซิมะกงมะกรูด ว่าจะมาตอนกิ่งมะกรูดอีกยังไม่ได้ตอนเลย ว่าแต่เราเพาะเม็ดไว้เยอะละ ขึ้นไว้เต็มอ่ะ นี่อันนี้พยายามจะ นี่ปล่อยอ่ะนั่นนั่นแน่หอมแย้มไม่บีปลูกผักเห็นไหม เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว เริ่มเริ่มแล้วต้องปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์น่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปโรยโรยไว้ นี่ หอมแย้แม่บีไปดูช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคน ปลูกผักแบบง่ายๆอ่ะ เหมือนเราอ่ะ ไม่มีสูตรตายตัวเหมือนกันเป๊ะเลย แม่บีเป็นคนที่ คือโชคดีที่แม่บีเอ่อน้องบีเลี้ยงไก่ จะได้ขี้ไก่มาทำปุ๋ยหมักเป็นอย่างดีเลย ขี้ไก่ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ ไม่มีอะไรมากมายด้วยนะปลูกแบบง่ายๆนะน้องบีพอๆกันเนี่ยช่องเราเนี่ย โยนโยนหวานๆเลยโรย แล้วก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ย แค่นี้เอง โอ้โห นี่เราถอนหญ้าไปเยอะแล้วนะ ทางไหนๆเดินมา ก็วนมาดูหน่อยสิ โอ้โห ขอเบิงตี ฮะ ชมจาน ชมจาน ติดดอกเนี่ยเราเบิง รื้อเขาออกมาจากหม่องนู้นนะเขาเลื้อยพันขึ้นไป ชมจานชมจาน กินเป็นยาระบายชั้นดีนะชมจันเนี่ย เห็นไหม ชมจัน เป็นยาระบายชั้นดีเลย ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยอร่อย ติดดอกเยอะดีจัง ใส่น้ำหมักไง พวกน้ำมงน้ำหมัก น้ำหมักขี้วัว โหเดี๋ยวก่อน นี่พริก พริกนี่ก็ป้าป้าเก็บทุกวันเลย เดินไปเก็บพริกกินพริกนี่อยากให้ปลูกเอง เพราะว่าถ้าปลูกถ้าซื้อมานะมันอย่างว่านะ เราก็เสี่ยงต่อพวกสารเคมีอยู่แล้วล่ะแน่นอน พริกนี่โรคเยอะ แมลงเยอะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรเขาก็จำเป็นต้องใช้สารเคมีฉีดพ่นนะไม่งั้นก็เอาไม่อยู่นะ ก็เป็นสินค้าส่งออกนะ พวก สินค้าทางการเกษตรที่ส่งออกเนี่ย เพราะว่าเขาก็ต้องมีการควบคุมไง ควบคุมผลการผลิตของเขา ถ้าเราไม่อยาก สะสมสารเคมีในร่างกายก็ปลูกกินเอง ถั่ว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  นี่อันนี้คือ นี่คืออะไรรู้ไหม เห็นลายๆแบบเนี้ย นี่คือหนอนชอนใบนะจ๊ะ เด็ดออก นี่ เริ่มมีแดดอะ เราไม่ค่อยอยากจะถ่ายตรงมีแดดนี่เมื่อวาน วันก่อนถอนหญ้า ถอนเอามาหมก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 ไว้เนี่ย ดูมะนาวแป้นธราพร <laughs> พี่กบพี่ฝนโตดีนี่ มะนาวแป้นธราพร ถอนหญ้าแล้วก็เอามาหมกหมกหมกไว้เห็นป่ะ เนี่ย หมกไว้ หมกหมกไว้ที่ต้นมะยม ตอนกิ่งเอง นั่งถอนถอน นั่งนานก็ไม่ได้ ปวดเข่า พริกก็ติดดอกดี เก็บนู่นเก็บนี่ทยอย ทำไป อันนี้ตัด นานเฉวยไปหมก หมกทำน้ำหมักไล่แมลง ตะลิงปิงก็โตดีเนี่ยเดี๋ยวว่าจะตัดอีกสักรอบดีไหม ตัดแต่งอีกสักรอบหนึ่ง ตัดอะไรแล้วก็มาหมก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 ไว้ โอ้ย นู่นตัดจนกุดก็แตกแล้วคะน้าเม็กซิโก มะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส หมดแรงจะพูด เหนื่อย นี่ก็ตัดแต่งไปเหมือนกัน แล้วก็เอาไปหมกไว้ตรงนู้น ตรงนี้ตัดอะไรก็มาหมกหมกหมกไว้ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วเนี่ย เดี๋ยว พลูแม่แม่ถกพลูกินจนหมดแล้วเนี่ย อุ้ยขอดูหน่อยดิ อุ้ยเดี๋ยวดิส้มจี๊ดส้มจี๊ด ส้มจี๊ดติดดอกดก ติดผลดก นี่ส้มจี๊ดส้มจี๊ดปลูกไว้แทนมะนาวได้นะจ๊ะทุกคน ส้มจี๊ดเนี่ยสามารถแทนมะนาวได้ สมมติมะนาวช่วงไหนที่มะนาวไม่ติดผลเราก็มีส้มจี๊ดกิน อู้ดอกเขาหอมมากเลยนะส้มจี๊ดเนี่ย เนี่ยส้มจี๊ด นี่ เอาไปแทนมะนาวได้เด็ดก่อน ตำ ใส่น้ำพริกหอม หอมมากเลย น้ำพริก น้ำพริกกะปิ ติดดอกเยอะดี ใส่น้ำมงน้ำหมักเข้าไป สาดน้ำหมัก มีน้ำหมักอะไรก็สาดไป นี่จะจะได้กินไหมเนี่ย มะยงชิดเนี่ย เพาะจากเมล็ดไอ้นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้ เขาออก มะยงชิด เดี๋ยว รอดูว่าต้นไหนเขาจะ แข็งแรงก็จะเอาไว้ มะยงชิดเพาะจากเมล็ด นี่ดอมเอาตุรกีน้องหนวด โตดีเหมือนกันยังไม่ได้ตัดแต่ง มันปู มันปูนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ มีส้มจี๊ดอีกต้นหนึ่งที่ลงไว้เนี่ย มีส้มจี๊ดอีกต้นหนึ่ง ลงไว้ลงดิน มะม่วงหามะนาวโห เราไม่ค่อยอยากถ่ายตอนมีแดดนะ นี่ คะน้าเม็กซิโกตรึม โล่งดี เรายังต้องทยอย ไอ้นี่ถอนหญ้าอีก ถอนทยอยถอนไปเรื่อยๆ อุ้ยคะน้าเม็กซิโกใบด่าง นี่เขากำลังฮิตกันอยู่นะใบด่างไอ้นี่มันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่นะ มีปัญหานะ เหี่ยวเนี่ย เห็นในข่าวต้นละห้าหมื่นจะเป็นลมเอ่อกล้วยกล้วยด่าง เนาะต้นละห้าหมื่น เขาบอกเป็นยีนด้อยไงแต่เขานิยมใช่ป่ะ นิยมเล่นกัน นิยมเล่นพวกพืชด่าง เราก็มีมะกรูดด่างด้วยนะ <laughs> เออ ใส่ดินเข้าไปมีปัญหานะมะกรูด นี่แป้นพิจิตรแป้นพิจิตร เป็นแป้นพิจิตรแป้นพิจิตร เก็บกินไปหลายลูกแล้วแป้นพิจิตร เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการถอน นี่ อันเนี้ยขึ้นง่ายขึ้นดีจริงๆเลยนะ อ่อมแซ่บตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีเนี่ยอยากให้ปลูกจริงๆแต่ต้องจำกัดพื้นที่เขานะ เนี่ยต้องจำกัดพื้นที่ให้เขา ไม่งั้นเนี่ยเห็นบัลลามทั่วเลย คือถ้าลามแบบนี้กินแบบ จ้าเอ๋ เอาพี่สวัสดีก่อนโดดพี่สวัสดีก่อนสวัสดีอ้วนไปไหนอะอ้วนอะ เนี่ยเนี่ยตำลึงหวานเนี่ยเด็ดยอดไปผัดรวมกับ เอ่อ ผักเป็ดญี่ปุ่น ผักโขมผักปลัง พวกเนี้ย ต้มมาม่าก็อร่อยนะตัดกิ่งปักชำก็ง่ายๆพวกตำลึงหวานเนี่ยอ่อมแซ่บเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางเนี่ย เนี่ยมีอาหาร โควิดมันอยู่นานขนาดไหนเราก็ยังมีอาหารเต็มไปหมดเลยนี่ เห็นไหม สู้กันไป ไม่รู้ชีวิตนี้จะอยู่กับโควิดนานสักแค่ไหน ระวังอย่าให้ป่วยก็พอแล้วพวกเราอ่ะ เนาะ ขอแค่อย่าป่วยอ่ะอย่าติดโควิด คือไม่ติดโควิดแต่ก็อย่าป่วยอ่ะอย่าเป็นอะไรสักอย่างก็ดีละ ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่เดี๋ยวต้องเนี่ยพอเห็นเขาติดดอกอย่างนี้แล้วนะเนี่ยพริกเนี่ยติดดอกเนี่ย เอาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มารดราดเนี่ย เขาจะไม่ร่วง ขั้วเหนียว หรือไม่ก็เอาฮอร์โมนหัวปลีมาใส่ เนี่ย เขาจะไม่ร่วงพริกพวกนี้เลยโรยไว้เถอะ คือพยายาม อย่างที่บอกนะถ้าเข้าใจธรรมชาตินะจะรู้เลยว่าถ้าเมล็ดพันธุ์ไหนเขาแข็งแรงนะ โรยลงดินแล้วเขาได้รับความชื้นจากน้ำคงน้ำค้างเขาก็งอกอ่ะ ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผัก ทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วย คนไหนที่รักการปลูกยังไม่ได้ทำช่องก็ทำช่องนะจ๊ะ ทำช่องแล้วก็ถ่ายคลิปแนวนอนด้วยอย่าถ่ายแนวตั้งให้ถ่ายแนวนอน แล้วก็เอาคลิปทุกคลิปลง playlist ให้หมด ทำเลยทำตั้งแต่ตอนนี้แหละ เรียนรู้ควบคู่ไปกับการทำช่องเนี่ยจะดีมากๆเลย เราจะได้รู้เทคนิคต่างๆวิธีต่างๆที่จะทำให้ช่องเราผ่านกฎได้เร็วขึ้น ว่าเราเหนื่อยอ่ะ ลุยคนเดียวเลยเมื่อเช้า โล่งดีนี่ โล่งดี ฟิงไป หาข้าวหาปลากินนะ อย่าลืมนะจ๊ะ สู้กันต่อไป อย่าท้อ เหนื่อยก็พัก หลายๆช่องนี้เขาโอ้โหภารกิจหัวฟูกันเต็มไปหมดเลย งานก็เยอะภารกิจที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินกันตื่นเช้ามานี่ดิ้นรนทำมาหากินกันตลอด ไม่มีหยุดหยุดไม่ได้หยุดเดี๋ยวไม่มีกิน ถ้าเราไม่มีเงินถุงเงินถังเงินเก็บมหามากมายมหาศาล เราต้องดิ้นรนกันต่อไป นะจ๊ะ ไปแล้วแค่นี้นะ